เอาว่ะเป็นไอ้หย่อยครับคานิบาลอีกแล้วครับ แล้วด่านแข่งด้วยครับโอ้โห โอเคครับล้มหนืดเอาครับเอา เข้าไป มาถึงก็เปิดตู้หาคนก่อนเลยครับเจอครับ ระวังเขาโดนเขาลากบ้านใหญ่ครับจุกเด็กอย่างเดียวครับ แล้วเขาโดดลงไปแล้วครับ โอ้แล้วเพิ่งจะมาพังประตูครับดูครับโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ เกิดมาตอนแรกไม่ได้พังครับ แล้วเลือกที่จะไม่ไล่คนที่หลู่ข้างล่างครับเลือกคนที่จะมาหาคนข้างบนครับแล้วพังไม่พังประตูอีกครับกั้นหน้าต่างไว้เขาโดดได้อยู่ดีครับแบบนี้ ไม่ดีเท่าไหร่ครับ เขาโดดลงไปแล้วครับ แปลกๆเล่นแปลกๆว่ะ แปลกๆ งงเขาทำอะไรของเขาวะน่ะ ทีหลังก็บีบเขาให้เขาอยู่ฝั่งนี้ครับเนี่ยเขาฉีกได้ถ้าบีบเขาเอาไปไล่นอกเขาฉีกได้ครับ แปลกแปลก ซีซั่นก่อนมีน้องสโนว์เล่นเซตเนี้ยเล่นดีสุดเลยไอ้หยอยอะเกือบจะเก็บสีได้แล้วนะ ล้มไป3ครับ เอาอะไรของเขาวะ งงกับเขาแล้วเนี่ย ไม้ตรงนี้ไม่มีแล้วบีบลายดีๆ โอ้รีบยกเกินเขาโดนหน้าต่างเด็กเงี้ย เอาเปิดตู้หาคนก่อน เฝ้าเลยแล้วกันครับ มันยังคูดาวไม่เสร็จน้องมันยังคูดาวไม่เสร็จน้องเปิดไปน้องก็ไม่เห็นใคร ผมนี่แกวหัวผมก็งงอยู่ครับว่าเขาทำอะไร ระวังเขาดิ้นได้นะ ไปหาดูคนอื่นไหม เขามากดไลค์ให้แล้วมั้งน่ะ เอาแล้วนี่ดิ้นเลยแล้วกันครับโอ้โห มันก็ติดคนทานอยู่ดีอะน้องโอ้โหน้องใจเย็นๆครับ อะไรวะน่ะ เนี่ยตอนนี้ถ้าล้มได้แขวนยืนจูบยังไงก็ได้ตังค์ครับ เนี่ยตอนนี้ถ้าล้มมาโดนแขวนนะ ได้ยืนจูบยังไงก็ได้ตังค์ แต่เขาไปแล้วเด เรียบร้อยครับเราดูเกมใหม่เลยครับ เป็นเดอะคาวครับโอ้โห จะดีเหรอครับตัวพวกนี้ เฮ้ย ลงรูเฉยเลย ไม่ดีครับอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดูจาก skill การเล่นการเดินการ บังคับลายบางการปาขวดดูแล้วน่าจะยากครับ ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแบบนี้ โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้ โอกาสไม่ได้แขวนมีสูงครับเกมนี้ผมบอกให้ดูจากที่เขาเล่นแล้ว โอกาสไม่ได้แขวนมีสูง ซีซั่นนี้มีคนเก็บสีไหมมีครับมีครับ อันนี้ไม่ได้ไปดูถูกละโอกาสไม่ได้แขวนมีสูงดูจาก step การเล่นแล้ว น่าจะมือใหม่เลยครับดูครับ บีบลายก็ไม่ได้ครับจังหวะปาขวดอะไรก็ไม่ได้อะ แล้วกล้ามากครับที่จะไล่เกตทิกกล้ามาก โอ้ดูครับ ผมว่า map ด้วย map มีส่วนครับว่าจะ ฆ่าได้ไม่ได้ผมว่า map มีส่วน map อะ สุ่มได้ map ดี ก็ดีไปครับ เนี่ยบางทีต้องปาควันหนืดไปบ้างครับไม่ให้ปาแต่ควันเหลือง ไอ้เอสนี่เวลาเจ็บทำไมต้องเป่าปากโฮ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 ด้วยวะงงวะ ตัวตลกเริ่มมาตลกตัวตลกแต่ไม่ตลอด แต่กูเห็นตัวตลอดว่ามันคือตัวตลกในพุ่มป่ะในพุ่มเมื่อกี้ป่ะน้องข้างหลังอ่ะเดี๋ยวกูดูให้น้องนี่อยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มน้องข้างหลัง ในพุ่มหน้าบ้านมันนอนอยู่น้อง ในพุ่มหน้าบ้านน้องตีสวยนั่นแหละมึงฟังกูอยู่แน่นอนเลยสวยน้อง ระวังไฟฉายน้องระวังไฟฉายน้องระวังไฟฉาย มันมาแล้วเด็ ตี ระวังมันนอนไม้นะ สวย ระวังนะ เบ็ดเม้นไหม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 เสี่ยงไหมแขวนข้างบนยังไงก็รอดน้องเป็นพี่พี่จะเสี่ยงเบ็ดเม้นเลย คิวต่อไป UQ มีนะครับ ผมแอดไปแล้วนะ เขามากดไลค์ครับเนี่ยครับเขาไม่ต้องรีบเลยครับ ปลาควันเหลืองบ้างก็ได้น้องเนี่ยที่อย่างเงี้ยช็อตที่ปลาควันเหลืองที่ต้องตามไม่ปลา แล้วปลาติด นี่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ รอดูคิวต่อไปเลยครับอันนี้
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ